พอควาแล้วก็เห็พอมุ่แล้วเห็เมียต่ไมด้โอ้ลีใช่ป่ะนาต่เรต่เรเลี้ยดวสุดอีเนาะอ่าเวลาละนกอดนต่ไม่ด้แล้วสออเมียนึกกบกันบานแต่ไม่ได้แล้วดีอ่ะมีท้อบอท้อบเนาะนบ้านเนี่ต่ไมด้ส้อเนี่ยก็เส้าก่อนเมียเออตอนนี้เตล้เส้าก่อนนี่ก็เต้แลหนาปืนนาเนาะหนาปื่นหนาตอนี้ยังไม่ชืโมดีดิษฐ์หน้าเต้หัวดำหมดก่พอมีเมียเนี่ยเราต้อพกควาเลยนต่ไม่ได้เราต้อพกควาเลยนึกอดินก็มันนิ่งแต่ไม

ဘာကညာအ undangan နော်နဘာနဘာတမ္ပကော်လေးလက်ပေးနေချမော်လားချမော်လားလည်းကြားစားတယ်ဘာအဲဂျိုးလည်းပန်ဂျိုးလည်းရံယောက်လည်းအပွေးပါမှာလွန်ဒီအပွေးပါတော့ဗဒလုံးဒီမီအစာပင်ဟောစေချစချဉစရာကြီးမှန်နေတတဗဒလုံးအိုလေစားခိုင်းအစာခေချ5000နော်ဒါခါအကဲစားတမလို့ရှိကြတယ်တမလို့ရှိကြတယ်မြတ်တဲ့ပညာကတော့တပိရမ